สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับ มาพบกับผมเกมลำพูนนะครับ นี้ออกล่าเชลยกับเจ้าดากี้นะครับ หลังจากที่หยุด ไปหลายวันนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับเนาะ ก็ออกไล่เรือไปพังๆนะครับ จะว่าหมายตัวหมายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ใช่นะครับ <coughs> ออกเคาะสนิมนกต่อนะครับ เพื่อที่ว่าเราไปเจอตัวหมายมันจะได้ไม่งอแงนะครับ เล่นสายเมืองไปก่อนนะครับ มีสายเมืองสายป่าก็สลับกันไปนะครับ ชนบทบ้านนอกนะครับ ขันโยนแล้วครับ เจ้าดากี้นะครับ นกต่อสองกุกนะครับ อืม มีเสียงใหญ่คาโลมอยู่นี่ตัวนะครับ แต่อยู่ด้านหลังผม มาแล้วครับ แต่ลุ้นว่าจะเข้าตีนกต่อไหมนะครับ ยังไม่มีปากไม่มีเสียงเลยนะครับ ตอนนี้ เกาะอยู่สายไฟด้านบนนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้แบบงงๆครับ ไม่รู้เสียงไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเอามาดูตัวตนนะครับว่า มีความสวยงามประมาณไหนนะครับ มีลักษณะพิเศษยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ นะครับ เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ จะแกะออกมาชมนะครับ ขออนุญาตนะฮะ นี่นะครับ ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดูหน้าตานะครับ โงเห้งก็ถือว่าเป็นนกสวยนะครับ หน้าตาโงเห้งนะครับ ก็ถือเป็นนกสวยนะครับ ดูแข้งนะครับ ดูแข้งครับ แข้งดูเหมือนว่าจะไม่มีเกล็ดแตกนะครับ จะไม่มีเกล็ดแตกนะครับ กำไลปัดตลอดนะครับ เล็บก้อยเป็นไงนะครับ เล็บก้อยก็ใหญ่ดีนะครับ เล็บก้อยใหญ่ดีนะครับ นี่ครับ จะมีบัวแต้มนะครับ บางๆนะครับ มีบัวแต้มบางๆ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ เห็นไหมเนาะ นะครับ บัวแต้มบางๆนะครับ เดี๋ยวนับหางนะฮะ นับหางดูนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง กำลังขึ้นมานะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ มีสิบเอ็ดเส้นนะครับ อาจจะหลุดไปหรือเปล่า ไม่ ก็ไม่แน่ใจนะฮะ นับได้แค่นี้นะฮะ นะครับแต้มบางๆนะครับ ตรงนี้ ตรงปลายนิดๆนะครับ ดูปีกนะครับ ปีกนะครับ ตรงนี้นี่ จะใช่ไหมนะครับ เอ่อ เรื่องของ ด่างนะครับ ตรงนี้ ตรงปลายขนนิดหน่อยนะครับ อืม หรือว่าจะเป็นขนใหม่ไม่รู้นะฮะ ตรงนี้นะครับ นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่พิเศษนะฮะ ก็ถือว่า ไม่มีลักษณะมงคลอื่นๆใดๆนะครับ <coughs> นอกจากนี้แล้วนะฮะ ก็ก็ นะครับ เป็นนกตัวยาวตัวสวยตัวหนึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ อาจารย์นะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ เพื่อจะจะได้ศึกษานะครับ เรื่องของ การต่อนกเขานะครับ เรียนรู้ไป ในตัวนะครับ ไปก็ไปพร้อมๆกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็เป็นคนฝึกเล่น ฝึกต่อนกฝึกเล่นเหมือนกันนะครับ เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ